ที่นี่ไม่มีเกษียณอายุ แต่จะมีผลตามกฎหมายอย่างไร A ลูกจ้างลาออกได้ตามสมัครใจ ไม่มีสิทธิ์ได้อะไร เพราะลาออกเอง B ลูกจ้างมีสิทธิ์ยื่นเกษียณเมื่อครบ 60 ปี และมีสิทธิ์ได้ค่าชดเชย C นายจ้างมีสิทธิ์เลิกจ้าง เมื่อลูกจ้างทำงานไม่ไหว ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ถือว่ามีเหตุสมควรเลิกจ้างแล้ว D ลูกจ้างมีสิทธิ์ยื่นเกษียณตามความสมัครใจ แต่ไม่มีสิทธิ์ได้ค่าชดเชย E ลูกจ้างมีสิทธิ์ยื่นเกษียณเมื่ออายุครบ 55 ปี แต่ไม่มีสิทธิ์ได้ค่าชดเชย คุณตอบอะไรคะ LAWเคลียร์ 5 วินาที คำตอบคือ B ลูกจ้างมีสิทธิ์ยื่นเกษียณเมื่ออายุครบ 60 ปี และมีสิทธิ์ได้ค่าชดเชย กฎหมายกำหนดชัดเจนนะคะ ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 118/1 กรณีเกษียณอายุ นายจ้างลูกจ้างสามารถตกลงกันได้ว่าจะเกษียณอายุเท่าไหร่ โดยกำหนดเอาไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน เช่น ให้เกษียณอายุเมื่ออายุครบ 55 ปี เมื่อกำหนดแบบนี้แล้ว ลูกจ้างอายุ 55 ปี ก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นเกษียณ แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย เมื่อครบ 30 วันหลังจากที่ยื่นเกษียณ ส่วนกรณีที่นายจ้างไม่กำหนดอายุเกษียณว่าให้เกษียณเท่าไหร่ หรือกำหนดอายุเกษียณเอาไว้ที่เกิน 60 ปี ผลตามกฎหมายก็คือ ลูกจ้างมีสิทธิ์ยื่นเกษียณได้เมื่ออายุครบ 60 ปี ก็คือยื่นเกษียณเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเมื่อครบ 30 วันหลังจากที่ยื่นเนี่ย นายจ้างมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 ดังนั้นเอาไว้ง่ายเลยค่ะ กฎหมายเนี่ยมีกำหนดเอาไว้ว่าเกษียณได้ และพื้นฐานเลยคือ 60 ปี แต่ถ้านายจ้างกำหนดให้เกษียณก่อน ก็เป็นไปตามนั้น แต่ถ้าคุณไม่กำหนดเลย หรือกำหนดเอาไว้เกิน 60 ปี กฎหมายก็ให้ยึดที่ 60 ปี และก็ต้องขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าเมื่อลูกจ้างอายุครบเกษียณแล้ว ลูกจ้างไม่ได้มีหน้าที่เขียนใบลาออก ไม่ได้มีหน้าที่ลาออก นายจ้างจะมาบังคับให้ลูกจ้างลาออกไม่ได้ และต้องเน้นย้ำอีกรอบ ลูกจ้างที่อาจจะโดน HR ซึ่งเป็น HR ที่ไม่น่ารักนะคะ บอกว่าให้เขียนใบลาออก ห้ามเขียนเด็ดขาด สิ่งที่ลูกจ้างจะต้องเขียนเมื่อคุณอายุครบเกษียณแล้ว คือยื่นหนังสือขอเกษียณ และเมื่อครบ 30 วันหลังจากที่ยื่น เรามีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะคะ แต่ถ้าเราไปเขียนใบลาออก เราจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย เนื่องจากว่าเราลาออกเอง และ